สวัสดีค่ะเป็นเพื่อนของพี่ชายใช่ไหมคะ
สวัสดีครับผม
ที่ไหนมาไหนๆมาแล้วเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ต้องต้อนรับขับสู้ให้ดี
ครับ
ตูดถึงฟ้าปากถึงข้าวเดี๋ยวจะเสียชื่อเอาอาหารมาเสิร์ฟค่ะ
อาหารมาแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยขอบคุณมากครับโอ้ยแล้วไม่มีกลับแล้วมีแต่ข้าวเปล่าฮะ
ดีไม่เจออาหารว่างนะคะ กินกินกินไปก่อนนะคะ
โอ้ดีครับขอบคุณมากครับข้าวก็น่ากินอุ้ย
ค่ะ อร่อยไหมคะ
คุณไม่มีช้อนนะครับช้
อ้าว
อน
ลืมช้อนนะคะอู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่
อุ้ยขอโทษนะคะ
รู้
ขอโทษนะคะ อาจจะต้อนรับไม่ค่อยจะดีหน่อยนะคะ
ตูดถึงผ้าปากถึงข้าวจริง นั่งยังไม่ทันอะไรเลย
ค่ะ อันนี้ช้อนค่ะ ช้อนค่ะ
นั่งยังไม่ทันเลยข้าวมาปุ๊บเลยแม่น้ำใจงามไปเกินแม่นางคนนี้ อ้าวอาจารย์ข้าวไปไหนไปละ เอาคุณครับจับ
เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ ข้าวบ้านฉันอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับนี่ไม่ใช่ข้าวเสาให้นี่ข้าวหอมมะลิใช่ไหมเนี่ย
ข้าวหอมมะลิอย่างดีค่ะ
เหนียวนุ่มเหลือเกินครับผมขอบคุณมากนะฮะอร่อยมาก
มาจากสุรินทร์ค่ะไม่หิวน้ำไหมคะเดี๋ยวข้าจะติดคอน้ำค่ะ
หิวสิครับขอบคุณมากครับน้ำอุ้ยมีน้ำด้วยขอบคุณครับแล้วมันมีฝาครอบไหมจะเอาหลอดที่ไหนฮะหลอดนะฮะคุณ
ค่ะน้ำค่ะน้ำ ค่ะ
หลอดนะหลอด
อ้าวตายแล้วลืมตายแล้วอุ้ยขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
แก้วสมัยใหม่สมัยนี้
นี่ค่ะ
ดีมากครับแก้วกินน้ำ คุณครับปากผมไม่ใหญ่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ โอ้เดี๋ยวปากมึงกำลังดีเลยตอนเนี้ย
นี่มันกล้องดูดาวหรือไงเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วขอโทษ
หลอดนะหลอด
ล้อเล่นหลอดอยู่นี่ค่ะ
แหมคุณเนี่ยตลกจริงๆเชียว
แหมล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะหลอดอยู่นี่ค่ะ
แหมแล้วก็ไปบอกมุกเยอะตลกแล้วเกินไม่นานนี่ แก้วน้ำไปไหนเมื่อกี้แบบ อะไรของมึงวะเนี่ย
เป็นยังไงคะน้ำบ้านฉันหวานกรอบไหมคะ
เย็น เนี่ยเย็นความเย็นของมันเลยขึ้นสมองเลยครับ
โอ้ ยแถวนี้เป็นน้ำฝนค่ะน้ำฝนทั้งนั้นเลยค่ะ
น้ำฝนเลยครับถึงว่าจะเย็นชื่นใจเหลือเกิน
เย็นเจี๊ยบเลยกินน้ำอิ่มแล้วดูดบุหรี่ไหมคะคุณติดบุหรี่หรือเปล่าคะ
จริงๆเนี่ยผมไม่ติดหรอกครับแต่ว่าโดนฟันของเมียไปบ่อยก็คงจะติดบ้างนะฮะ
อ๋อเหรอคะโอ้ยถ้าอย่างนั้นเอาบุหรี่มาให้ค่ะ
มีด้วยเหรอ อุ้ยดูในพร้อมเลยนะกินข้าวเสร็จคนติดบุหรี่ไงไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำก็สูบบุหรี่กินข้าวเสร็จต้องสูบบุหรี่ขอบคุณมากครับคุณผู้หญิงครับเอาเชิญมาเชิญมา
ค่ะ อ้าวตายแล้วลืมไปชักเหรอคะเนี่ยอุ้ยตายแล้วของที่บ้านฉันเยอะนะคะ
เชิญ เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเนี่ยมีข้าวน้ำมีบุหรี่ให้ต่างหาก
ค่ะ เอาไปเช็คเข้าไปเช็คเข้าไปเช็คค่ะ
โอ้โหบุหรี่ก็มีให้ด้วยบุหรี่ก็มีให้ด้วยแวะ หายเวรกรรมมีจริงนะเมื่อกี้ถีบไปนั่นฟันหักกูโดนเผาปากซะละโอ้โห
เป็นยังไงคะบุหรี่เป็นยังไงคะ
โอ้โหเป็นบุหรี่สายฝนไหมครับเนี่ย
บุหรี่สายฝนค่ะ
โอ้ยเย็นชุ่มคอเหลือเกินครับ
กินข้าวกินน้ำดูดบุหรี่เสร็จแล้ว
อะไรฮะ
ผ้าเย็นค่ะ
มีพี่เย็นด้วยเหรอ
มีผ้าเย็นให้
นี่บ้านนอกหรือว่าร้านข้าวต้มครับเนี่ย
อ้าวเราจะหาว่าที่นี่ตกเทที่นี่ก็ทันสมัยเหมือนกันค่ะ
โอ้โหอย่าไปดูถูกคนบ้านนอกนะไม่ธรรมดาเนี่ยเหมือนข้าวต้มเลย เหมือนเวลาไปกินข้าวต้มกับนพรัตน์ไม้หอมอะไรพอกินข้าวเสร็จก็ต้องมีผ้าเย็นผ้าเย็นเช็ดดีเนี่ย
เย็น
โอ้แล้วช่วงนี้อากาศร้อนเนี่ย ตอนแรกบอกหน้าหนาวหน้าหนาวยังอะไรไม่รู้นี่
ค่ะอากาศมันแปรปรวนค่ะ เป็นยังไงคะ
คุณครับ
คะ
ผ้าเย็นคุณเนี่ยโดนฝนหรือเปล่า เหมือนจะโดนฝนแล้วไม่โดนแดดนะฮะ
ทำไมล่ะคะ
กลิ่นปลาเค็มยังไง โอ้ยบ้า ถุงเท้าเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอะไรได้หยิบจับมาก่อนค่ะ
โอ้ย จริงเชียว
ค่ะ
นี่มันมีเลี้ยงเพื่อนผมหรือเปล่าเพื่อนผมมาอีกคนนึงครับ
เอาคุณมีเพื่อนมาด้วยเหรอคะอุ้ยถ้าอย่างนั้นเชิญเพื่อนคุณมาเลยค่ะเชิญเพื่อนคุณมาเลย
ไม่ได้มาคนเดียว มาอีกคนครึ่งครับเมียมาอีกคนครึ่ง มาอีกคนครึ่ง
มาคนครึ่งยังไงคะเนี่ย
นี่ครับนี่มาคนนั้นมาครึ่ง
อุ้ยตายแล้วถ้าอย่างนั้นเชิญเข้าบ้านก่อนเลยค่ะ
เอามาเขาบอกว่าเขาจะดูแล
ถึงแล้วเหรอ
เลี้ยงอาหารการกินกูกินไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหตูดถึงป้าปากถึงข้าวจริงเชียว
เข้าไปข้างในค่ะเชิญเข้าไปข้างในค่ะ
ข้าวน้ำโอ้โหมีผ้า
พี่
ว่าไงเรียบร้อยไหมเนี่ย
เย็นด้วย
เรียบร้อยนี่แขกที่มากันเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวกลับใช่ไหมไม่ได้อยู่มาอยู่เลยใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เอ็งชื่ออะไรนะดาวโรย
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ ดาวเลย
ดาวโรยเดี๋ยวดอกรัก เดี๋ยวรอสักครู่นะตอนนี้กำลังทำกับข้าวอยู่และอีดาวเรืองไปไหนเนี่ย
เอ้าดาวเรืองกำลังตีกับข้าวอยู่ดาวเรืองเอ้
นั่งก่อนนั่งก่อน
ย ดาวเรือง
เอาน้ำมาให้
เอาน้ำมาสิดาวเรือง
ดาวเรืองดาวตกดาวซินโดรม
ดาวตก ดาวตกทำอะไรไปเรียบร้อยหรือยัง
เอาน้ำมาให้เพื่อนพี่หน่อย
มาแล้วจ้ะ
เอาน้ำให้เขากินหน่อยเขามาเหนื่อยๆจะได้หายยังไงไปช่วยพี่ไว้นะทำดีๆเขาหน่อย
เพื่อนผมอยู่นู่นครับ
น้ำมาแล้วจ้ะ
อันนี้เอาน้ำไปให้เขาสิ น้ำมีไหมเรา
กินน้ำ กินน้ำไม่ชื่นใจเลย
ไปสิ น้ำเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ดูแลต้อนรับเขา
เฮ้ย อีตอนกูมาไม่เอาคนนี้มาให้วะ
กับข้าว
ว่าเรามารักกันเถิด
แม่
เมื่อก่อนจะเกิดปัญหา
เองเต็มกับข้าวเสร็จยัง
ยังไงเนี่ย
ไปเจอแล้วเฮ้ย
น้องสาวคนเนี่ย
น้องสาวก็น้องสาวเหมือนกับเพื่อนกัน
กินน้ำก่อนกินน้ำ กินน้ำก่อน
หิวผมกินเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนยังไม่ได้กิน ว่าไงแก้วตากินน้ำหรือเปล่าล่ะ
ยกแบบพลาสติกเลย
แก้วตากินน้ำก็แบ่งกันได้นะจ๊ะแก้วตา
บอกน้องแอม ปริญญา จงหันหน้า มาทางนี้ จะหาคน ที่ซื่อสัตย์ เหมือนนพรัตน์ ไม่มี
เอาน้ำเอาข้าวเอาปลามาเลี้ยงเขาอย่าลืมนะ
กินอิ่มไปแล้วเต็มที่เลย
ไอตัวเล็กเอาน้ำให้เขายังเนี่ย
มาแรกพบ ประสบพัก มาบอกว่ารักช่างร้าย กลัวนพรัตน์ หลายใจ ไม่นานก็ลาย หน้านี้ กลัวจะหลอก หลายใจ ให้หญิง เป็นฝ่าย เสียฟรี
น้องสาวเลยครับพี่
น้องสาวชื่อดาวเรือง
หน้าตาดีเหมือนพี่เลย
ถูกต้องแล้วล่ะ
แล้วก็
น้องสาวชื่อดาวเรืองเนี่ยคนนี้
นึกว่าจะร้อง